ประกาศกอาโมสที่เราได้ฟังอย่างต่อเนื่อง อาโมสอยู่ในเวลาที่อาณาจักรเหนือก็ไม่ไกลจากความล่มสลาย อาณาจักรที่ชื่อว่าอิสราเอล ส่วนอาณาจักรใต้นั้นชื่อว่ายูดาห์ อาโมสแปลว่าแบกไม่ไหวแล้ว หนักเกินไปแล้ว ความชั่วร้ายของอาณาจักรเหนือ โดยเฉพาะ การแบ่งแยกอาณาจักรที่มาจากการกบฏที่มาจากกษัตริย์คนแรก สถาปนาตัวเองคือเยโรโบอัม และกษัตริย์ทุกองค์หลังจากนั้นที่มาจากเยโรโบอัม ไม่มีเลยอาณาจักรเหนือที่มีกษัตริย์ที่ดี การแตกแยกที่มาจากรากเหง้าของความแตกแยก จะดีได้อย่างไร อาณาจักรเหนือนั้นลุ่มหลงโดยเฉพาะในสมัยเยเซเบล เราทราบเรื่องนี้ประกาศกเอลียา ทุกอย่างดูเหมือนน่าจะเคลียร์แต่ก็ไม่เคยจบ นิสัยที่ไม่ดี พยศชั่วในชีวิต ไม่ง่ายเลยที่จะกำจัด และโดยเฉพาะเมื่ออาณาจักรเหนือมาถึงสมัยเยโรโบอัมที่สอง ชื่อเหมือนกับกษัตริย์คนแรก ต่อจากนั้นมีกษัตริย์อีกประมาณ 7-8 องค์และจึงมาถึงเยโรโบอัม เยโรโบอัมที่สองนั้นอยู่ในเวลาที่กำลังรุ่งเรืองมาก สุขสบาย สักการสถานทางเหนือ และโดยเฉพาะบรรดาสมณะ บรรดาประชาชนชั้นสูง ล้วนมีความสุขกับความสุขสบายตามใจตัวเอง มีความสุขกับพระเท็จเทียม เลือกที่จะเป็นสายมูในรูปแบบต่างๆมีแท่นบูชามากมายยกเว้นแท่นบูชาของพระเจ้า ที่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ประกาศกอาโมสซึ่งมาจากทางอาณาจักรใต้ มาประกาศและวันนี้เราได้ยิน อามาซียาซึ่งเป็นสมณะที่เบธเอล เบธเอลแปลว่าบ้านของพระเจ้า แต่มันกลายเป็นบ้านของพระเท็จเทียม ส่งคนไปทูลกษัตริย์เยโรโบอัมกษัตริย์กับสมณะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน และยืนยันว่าอาโมสคิดกบฏต่อกษัตริย์ เพราะอะไรเพราะพูดความจริง ความจริงนั้น มันไม่เคยถูกใจง่ายๆหรอก เพราะมันต้องเปลี่ยนแปลง เพราะอาโมสพูดว่ากษัตริย์เยโรโบอัมจะต้องสิ้นพระชนม์ด้วยดาบซึ่งความเหลวแหลกของอาณาจักร และอามาซิยาขับไล่อาโมสวันนี้เราได้ยิน ไปเถอะไปประกาศในแผ่นดินยูดาห์ และภาษาที่ใช้ ประกาศก สมณะอามาซิยาบอกว่าไปทำมาหากินที่นู่น ก็แปลว่าสมณะทางเหนือก็หากินเหมือนกัน บางครั้งชีวิตของเราชีวิตพระสงฆ์ชีวิตพระศาสนาจักรถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจการเงินการทำมาหากินภาษาก็ออกมาแบบนี้ ไปทำมาหากินที่นั่นไปประกาศพระวาจาที่นั่นอย่ามาประกาศที่เบธเอลอีก เพราะที่นี่ เป็นสักการสถานซึ่งอันที่จริง สักการสถานนั้นเป็นของพระเจ้าแต่ที่นี่เป็นสักการสถานของกษัตริย์ และเป็นวิหารของอาณาจักรไม่มีพระเจ้าเลย ในคำพูดไม่มีพระเจ้าเลย นอกจากเสแสร้งแกล้งทำ และก็อยู่ด้วยกันจนที่ว่าทุกคนมีความศรัทธาแต่เกิดจากการตักตวงไม่สิ้นสุด อาโมสจึงตอบข้าพเจ้าไม่ได้เป็นประกาศก ไม่เคยบอก และไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มประกาศก แต่พระเจ้าพระยาเวห์ใช้อาโมสมา อาโมสบอกว่าข้าพเจ้าเป็นคนเลี้ยงสัตว์เป็นคนแต่งต้นมะเดื่อเทศประกาศกสังเกตทำไมต้องย้ำสิ่งเหล่านี้ ก็เพราะว่าในอาณาจักรเหนือนั้นคนที่เป็นสมณะคนที่ทำหน้าที่สูงๆในศาสนาเขา กลายเป็นเพื่อนกษัตริย์ เขาไม่ได้เป็นคนที่เรียบง่ายอีกต่อไป ทุกอย่างต้องพรีเมียม ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างต้องชั้นเลิศ นี่ไม่ใช่ชีวิตศาสนา แต่ก็มีความสุขมั่งคั่งพรั่งพรู จนอาโมสที่แปลว่าแบกไม่ไหวแล้วนะ พระเจ้าไม่ทนแล้วนะ พี่น้องที่รักบางครั้งชีวิตของเราความสุขสบายภาษาโบราณคือความสุขสบายฝ่ายข้างโลกทำให้เราอาจจะใช้ศาสนาบังหน้า อาจจะใช้ พูดไปแล้วเข้าตัวหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะใช้ชีวิตพระสงฆ์ที่ทำให้ดูดี แต่เบื้องลึกอาจจะเป็นผลประโยชน์ อาจจะเป็นความสุขที่สุดแล้วขับไล่อาโมสไปประกาศพระวาจาทางใต้อย่ามายุ่งทางนี้ เพราะไม่อยากฟัง มันเป็นคำพูดที่บาดหัวใจ และที่สำคัญไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง อาณาจักรเหนือนั้นมีกษัตริย์จนกระทั่งสิ้นอาณาจักร ไม่มีกษัตริย์ที่มีคำว่ากู๊ดแม้แต่คนเดียว สิ่งที่เกิดมาจากความต่อต้านสิ่งที่เกิดมาจากการเป็นกบฏ โดยเฉพาะรากลึกของการเป็นกบฏต่อพระเจ้าไปหาพระเทศเทียมที่สุดแล้วพระเจ้าได้ประกาศลงโทษ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อไม่ให้มาประกาศแบบนี้ ภรรยาของท่านจะเป็นหญิงโสเภณีในเมือง ภาษาตรงนี้แปลว่าพวกเขาจะบูชาพระเทศเทียมกันไม่สิ้นสุด พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าเองวันนี้ พระองค์กลับมาที่เมืองของพระองค์คือคาเปอร์นาอุม คนอัมพาตนอนมาบนแคร่ พระองค์ทอดพระเนตรความเชื่อ ทำใจดีๆลูกเอ๋ยบาปได้รับการอภัย ธรรมาจารย์บางคนคิดดูหมิ่นพระเจ้านี่นะ ความขัดแย้งกับความจริงของพระเยซู พี่น้องที่รักครับขอให้พระวาจาของพระเจ้าวันนี้เตือนสอนใจเราให้เราการิตัสอินเวริตาเต ความรักในความจริง บ่อยครั้งความเท็จมันน่าสนุก และโดยเฉพาะความเท็จที่ปฏิบัติจนกระทั่งมันดูเป็นจริงไปหมดแล้ว ไม่รู้สึกผิดอีกแล้ว มโนธรรมที่เรียกว่าตายด้าน ประกาศอิสยาห์เมื่อพระเจ้าสั่งให้ไปหาลูกของพระองค์ประชากรไปหาลูกหน้าด้านของเรา เพราะเขาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลง พี่น้องที่รักขอให้พระวาจาของพระเจ้าวันนี้บาดลึกลงไปในจิตใจของเรา ผ่าตัดชีวิตของเรา ชีวิตฝ่ายจิต ที่เราจะแสวงหาความจริง แสวงหาพระเจ้า และเจริญชีวิตในความจริง และอย่ากลัว พระเจ้าสามารถให้อภัย บาปของท่านได้รับการอภัย ลุกขึ้นแล้วเดินไปเถิด คนเป็นอัมพาตนั้นคือไม่พร้อมที่จะขยับแม้แต่ร่างกาย บางทีเราอาจจะเป็นอัมพาตฝ่ายจิตกันอยู่ บางทีศาสนาอาจจะเป็นอัมพาตอยู่ก็ได้ ประเภทนอนติดเตียงภาษาไทยเขาเรียกว่านั่งกินนอนกิน คือดูเหมือนสุขสบายแต่ที่จริงคืออัมพาต อัมพาตฝ่ายจิตวิญญาณอัมพาตในทัศนคติ อัมพาตในนิสัยที่เราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง พี่น้องที่รักพระวาจาของพระเจ้านั้นทำให้เราต้องได้ยินเสียงของพระองค์อีกครั้งลุกขึ้นเดินไปเถิด และอะไรเล่าจะเปลี่ยนแปลงเราได้ ถ้าไม่ใช่ความเชื่อแท้ ไม่เช่นนั้นศาสนาก็จะกลายเป็นสังคมมิติด้านสังคมทุกอย่างต้องดูดี สิ่งภายนอกดูเหมือนสวยงาม พระเจ้าเคยตรัส ข้างนอกเป็นเหมือนหลุมศพที่สวยงามแบบฟาริสีธรรมาจารย์ แต่ข้างในคือสิ่งที่ ไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็น ขอให้พระวาจาของพระเจ้าวันนี้ช่วยเราให้เราขัดเกลาตัวเรา from inside out ดีจากภายในเพราะมีพระเจ้าอยู่ที่นั่นจริงๆอาเมน